ท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงรู้ลึกร,รู้จริงเรื่องประกันภัยกับมิตรแท้ประกันภัยท่านทราบหรือไม่ครับว่าทุกวันนี้มีคดีเรื่องพ่นจี้เรื่องของการจิงทรัพย์รถหายเป็นรายวันซึ่งในวันนี้เราได้นําเสนอเรื่องราวจริงที่เกิดขึ้นบนท้องถนนมาให้กับท่านผู้ชมได้ดูเพื่อจะทําความเข้าใจว่าท่านสามารถจะเรียกร้องจาก,การกบกันภัยในเรื่องใดได้บ้าง เรื่องใดไม่สามารถที่จะเรียกร้องได้วันนี้เราได้นาเรื่องราวต่างๆมาให้ท่านผู้ชมอย่างหลากหลายขอให้ท่านผู้ชมได้ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงพร้อมๆกันครับขณะที่หญิงสาวรายนี้เลิกงานในช่วงกะเวลากลางคืนและกําลังกลับถึงบ้านพักของเธอระหว่างที่หญิงสาวลงจากรถไปเปิดประตูรั้วบ้านขณะนั้นเองจึงเป็นช่วงสบโอกาสเหมาะให้คนร้ายช่วยโอกาสตรงเข้าไปที่รถคันดังกล่าว แล้วขับออกไปอย่างง่ายได้ในกรณีนี้หญิงสาวได้ทําประกรันรถยนต์ไว้จะได้รับสินใหม่ทดแทนอย่างไรบ้างและทรัพย์สินมีค่าที่อยู่ในรถอย่างเช่นกระเป๋าสตางค์โน้ตบุ๊กทางบริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบด้วยหรือไม่ในกรณีที่เกิดขึ้นเมื่อสักครูน่นี้ที่คนขับรถได้ลงจากรถมาเพื่อไปเปิดประตูบ้านและมีวิชาชีพได้ขึ้นรถแล้วก็ขับรถออกไปกรณีนี้ทางกรมธรรม์ประกันภัยจะรับผิดชอบในกรณีที่รถหาย ต่ทรัพย์สินที่อยู่ในนั้นเช่นคอมพิวเตอร์ที่วางไว้ในรถไม่ว่าจะเป็นเงินทองต่างนี้ก็จะไม่ได้รับการกคุ้มครองจากกรมธรรม์เพราะนั้นขอให้ทุกท่านระมัดระวงังในการที่ลงจากรถทุกครั้งขอให้ท่านเอาคุณจะรถออกไปด้วยทุกครั้งเงีย,ยบเงีบยบเนรถชนคันหนึ่งถูกโจรกรรมไปจบของทราบเหตุจึงรีบแจ้งตำรวจให้ทำการสก,กัดจับตำรวจออกติดตามไล่ล่าแก๊งโจรกรรมทันที ผู้ต้องหาได้ขับรถหลบหนีการไล่ล่าของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยความเร็วก่อนที่คนร้ายจะพลาดท่าขับรถตกตัวในคลองเจ้าของรถยนต์ผู้เอาประกันภัยจะเรียกร้องให้บริษัทประกันภัยรับผิดค่าเสียหายทั้งหมดได้หรือไม่ตามเงื่อนไขของกรมธรรม์นในหมวดของรถสูญหายไฟไหม้นะครับก็มีข้อความที่ชัดเจนนะครับว่าถ้ารถโดนขโมยแล้วไปเกิดความเสียหายถึงแม้จะเป็นการที่จรากรรมแล้วคนที่ขโมยรถไปไปขับรถ ทำให้เกิดความเสียหายนั้นบริษัทกันไทยก็จะรับผิดชอบในการที่จะซ่อมรถให้อยู่ในสภาพเดิมเพื่อจะคืนให้กับเจ้าของต่อไปขณะที่ผู้เสียหายกําลังขับขี่รถจักรยานยนต์อยู่บนท้องถนนคนร้ายได้พยายามข่มขู่ให้หยุดรถแต่เธอก็ขัดขืนด้วยการเร่งเครื่องรถให้เร็วขึ้นและเมื่อเธอพยายามจะขอความช่วยเหลือด้วยการบีบแตรเพื่อให้เกิดเสียงดังคนร้ายจึงลงมือหยุดรถเธอด้วยการขีดให้รถเสียหลักและล้มคว่ำลงข้างทาง ึ่งในแก๊งคนร้ายได้ตรงเข้าไปทำร้ายร่างกายของเธอทันทีก่อนที่จะค้นเอาทรัพย์สินที่มีค่าลอยนวลหลบหนีไปลานเรื่องของการคุ้มครองในเรื่องของผู้ประสบภัยจากรถหรือเรียกกันว่าพรบนั้นก็จะให้ความคุ้มครองที่กว้างซึ่งในกรณีนี้ก็ถือว่าให้ความคุ้มครองในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลแต่ถ้ารถมรถอเตอร์ไซค์คันนี้ได้ทำประกันประเภทหนึ่งไว ก็จะรับการคุ้มครองเช่นเดียวกันนะครับก็ฝากเตือนด้วยนะครับว่าการเกิดเหตุในที่เปล่าเปลี่ยวนะครับก็ขอให้รีบแจ้งเซอร์เวียร์หรือว่าผู้รับแจ้งเหตุของบอปปริษัทกันไทยหรือว่าทางตำรวจให้เร็วที่สุดเพื่อที่ว่าเราจะได้มีเพื่อนมาคอยช่วยดูแลนะครับแต่ถ้าเป็นที่เปลี่ยวก็ขอให้ระมัดระวังมากยิ่ๆขึ้นไปนะครับหลังจากได้เบิกเงินสดจำนวน10,000 0บาทจากธนาคาร ผู้เสียหายได้นาเงินทั้งหมดใส่ไวในช่องเก็บของด้านหน้าของรถจนแน่ใจแล้วว่าเงินทุกบาทถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีซึ่งเขาจะต้องนาเงินทั้งหมดไปจ่ายให้กับผู้รับเหมาตามที่ได้ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้แต่เมื่อขับรถมาถึงที่เกิดเหตุคนร้ายขับรถจักรยานยนต์ทาทีมาเฉียวชนพร้อมทั้งพยายามหันเหความสนใจให้ผู้เสียหายลงมาจากรถกว่าจะทันได้รู้ตัวก็ถูกคนร้ายอีกคนอาศัยช่วงจังหวะที่เผลอเข้าฉกเอาเงินในช่องเก็บของและหลบหนีไป ในกรณีเช่นนี้ทางบริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรในส่วนของการที่เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็นการจงใจของผู้ขับขี่อีกท่านหนึ่งในการที่จะชนเพื่อจะให้รถจอดรับตรงนี้เนี่ยจะได้ความคุ้มครองนะครับแต่ว่าทรัพย์สินที่อยู่ในรถหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าถูกขโมยไปเนี่ยจะไม่ได้รับการคุ้มครองเพราะฉะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องนี้มากนะครับว่าการที่เราจะชราระเงินให้ใครก็ควรจะใช้เช็คนี่จะปลอดภัยที่สุดนะครับ แล้วก็ไม่ควรที่จะมีทรัพย์สินอะไรมากมายไว้ในรถเลยนะครับเพราะขนาดนี้เกิดเหตุลักษณะนี้เกิดขึ้นค่อน,นข้างจะบ่อยครั้งนะครับแต่การประกันภัยนั้นก็คงจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่เรื่องของทรัพย์สินที่คนย้ายอยู่นั้นจะไม่ไ่ารังารคุ้มครองคนร้ายอาศัยจังหวะที่เจ้าของรถเผลอแล้วขับรถออกไปทั้งที่ยังมีเด็กนอนหลับอยู่นบนเบาะรถด้านหลังมีพูเ้เมืองดีที่เห็นเหตุการณ์รับอาสาขับรถจักรยานยนต์พาเจ้าของรถคนดัานนางกล่าว ไล่ตามคนร้ายไปอย่างกระชันชิดคนร้ายพยายามเร่งความเร็วเพื่อหลบหนีและขับรถฝ่าสัญญาณไฟจราจรทําให้รถรุ่งไปชนคนที่กําลังข้ามถนนอยู่จนเสียชีวิตส่วนรถก็ได้เสียหลังพลิกคว่ำลงข้างทางความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นรวมทั้งผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจะได้รับการคุ้มครองจากกรมการประกันภัยภายใต้เงื่อนไขที่กาหนดไว้หรือไม่ในกรณีนี้ตั้งถือว่าผู้ที่ขับ รถโดนโดยตั้งใจงที่จะขโมยรถนั้นเนี่ยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้ประกันเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขับรถชนคนตายนั้นบริษัทประกันภัยจะไม่รับผิดชอบแต่เหตุที่เกิดขึ้นในการขโมยทางนี้และทําให้รถเกิดความเสียหายนั้นเนื่องจากผู้ประกันภัยได้ทําประกันไว้บริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบอย่างไรก็ตามการรับผิดชอบนี้ก็จะไปเรียกร้องคืนจากผู้ที่ขโมยรถความเงียบและเปลี่ยวคนทําให้คนร้ายย่ำใจลงมือจรกรรมรถยนต์ได้อย่างใจเย็นโดยไม่รู้ว่า บริเวณนั้นมีกล้องวงจรปิดต,ติดตั้งเอาไว้ทันทีที่เจ้าของรถเห็นภาพพฤติกรรมของคนร้ายจากกล้องวงจรปิดจึงรีบกดสัญญาณการขโมยไปที่รถยนต์คันดังกล่าวพร้อมกับส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือคนร้ายทั้งสองจึงชักปืนออกมายิงขู่ก่อนที่จะหลบหนีไปแม้ว่าคนร้ายจะไม่สามารถจร,รกจร,รมพรถยนต์ไปได้สำเร็จผู้ถือกรมธรรม์ของรถยนต์ทั้งสองคันที่ได้รับความเสียหายจากคนร้ายที่ทำการจร,รกรรมจะได้รับการคุ้มครองจากบริษัทประกันหรือไม่ ในกรณีนี้ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำโดยบุคคลภายนอกทำให้รถเสียหายทางบริษัทกันภัยก็จะรับผิดชอบตามกรมธรรม์ที่ทำประกันภัยไว้ในการทำประกันภัยนั้นมีเรื่องที่ต้องน่ารู้อีกมากมายเพราะนั้นอยากจะขอให้ผู้ที่จะซื้อประกันภัยนั้นได้อ่านารายละเอียดก่อนทำประกันภัยทุกครั้งครับ